นี่
น้องผมเก่งร้องเพลงก็ได้แต่วันนี้ผมอยากฟังเสียงนก
ลูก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 
โอ้ บรรยากาศดีมากเลยค่ะตอนเย็น
อยากเกิดดีมากตอนเย็น
ถุงอะไรแม่
อากาศดีมากเลยค่ะ
จ้ะ
น่า อยากได้อีเดีย
เออมาโจ๊กเทียอยากได้อีหลี
บ้านมันแค่ไปเพื่อวางเราอยู่แค่ไอ้ชื่อยังมันเพื่อเลย
ดีดี
ไม่เชื่อ
แก้บน
ว้า
ถวาย
ว้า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 
คือลองเป็น โอเคค่ะ ไปอีหลีเลยได้ป่ะเนี่ย ดีดี
ดีใจจังเป็ดได้ขึ้นน้ำแล้ว
น้องฉันเก่ง ร้องเพลง
หาแกกินได้หมองกรอบๆไหม
แต่วันนี้
แม่
จ้ะ
แม่หนูจมน้ำ
หืม
ตอนไหน
จมน้ำตรงนู้น
หรอ
ถ้าจมน้ำตรงนู้น
หรอ
หายไม่ออก
หายใจไม่ออกเลยเหรอลูก อืม
ตรงไหนอะลูกตรงไหน
หรอ ตรงไหน
ตรงนู้น
ตรงนู้นเลยเหรอ
มีใครช่วยหนูลูก
นาเล่
ตาเล่เหรอ
ตาเล่ทำยังไง
กระโดดจมน้ำเลย
มันกระโดดเลยเหรอ
พี่ไปเรียนน้ำหำ
โอ้เก่งมากเลยอ่ะอืม
หนู
ที่ปรับผมด้วยมันเปียก
อืม มันเปียกแล้วหนูหนาวไหม
ไม่หนาวหนาว
หนูไม่หนาวหนูเก่งเหรอตอนนั้นอ่ะ
มันก็มันเปียก
อืม
เอา
แล้ว
ไม่เอาไม่ออก
ลอยกระทง
หนูทำยังไงตาเล่หนูหอมแก้มตาเล่ไหม
มัน
หนู
แม่มันแม่ไม่ออก
แล้วหนูรักตาเล่ไหม
ยอก
โอ้รัก
อ่ะลอยกระทงก่อน
ยอยกัน ยอยยอยกัน
กัน
แล้ว
ขอเชิญน้องแก้ว
ไปยังน้อง
นางเงือก
ว่าไงนางเงือก
นางเงือกขึ้นไม่ได้หนูร้องเพลงก่อน
อยากได้ไอเดีย
เออนั่นเห็นบ่ ท่านเจ้าค่ะ ให้เจอคนรักแท้จริง
แม่ยอมนอนเหมือนเพชรไม่ยอมเพชรเหนื่อย
เพชรเหนื่อยเพชรจะไม่ร้อง
เพชรไม่ร้องเพชรเหนื่อยปะนะ คุณพลอยเรากินปลาหมึกอยู่เด้อค่ะเด้อเราอาจจะบ่พูด
น้องรับกินแล้วบ่พูดใส่แล้วกินข้าวแล้วมาละยะ
เพชรตายเฉยใจ
เอาก็ว่าสิว่าลองเถอะ
แต่เราผู้บอกดี น้ำแก้ว
ฮาวาย
น้ำน้ำน้ำมี น้ำมี
ยัมมี่
น้ำมี
แซ่บหลายเด้อ แซ่บหลายเด้อ
มันเปียกกับผมเปียก
ขอบคุณค่ะ ไปก่อน
แม่แม่
บ่ได้ไปแล้ว
แม่
จัก อุ้ย นั่น นั่น
แม่
จ๋า จ๋า ใคร ตัวอะไร
พี่บีมจมน้ำ
เดี๋ยว ตัวอะไรอ่ะ ฮะ น่ารักไหม น่ารักไหมลูก
อันนี้ปิดแล้ว
<laughs>